คุณผู้ชมครับการประชุมสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้นะครับซึ่งก็จะถือว่าเป็นการพิจารณาร่างกฎหมายนัดแรกหลังการเปิดสมัยประชุมสภาในรอบนี้นะครับซึ่งก็ถูกจับตากันเป็นอย่างมากขณะนี้อยู่ระหว่างการหารือการถอดถอนร่างพรบ Entertainment Complex ออกจากการพิจารณาด้วยนะครับซึ่งก็ต้องมาติดตามกันว่าเรื่องนี้จะราบรื่นหรือไม่ครับก่อนที่จะเข้าสู่วาระการพิจารณาร่างกฎหมายนิรโทษกรรมครับซึ่งตัวแทนของพรรคฝ่ายค้านก็คาดหวังนะครับว่าทางสภานั้นจะรับประกันร่างกฎหมายทั้ง4ฉบับส่วนที่มีความเห็นต่างกันไปในเรื่องต่างๆก็ขอให้ไปพิจารณากันในชั้นกรรมาธิการไปติดตามบรรยากาศที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับกับคุณยานีไหว้ครูรายงานสดเข้ามาจากอาคารรัฐสภาครับคุณยานีครับ
โดยวันนี้นะคะนางสาวแพทองธารชินวัตรก็มาปฏิบัติหน้าที่ที่รัฐสภาค่ะภายใต้ข้อสังเกตว่ามาคุมเสียงรัฐบาลแก้เกมร่มสภาค่ะ นายกแพทองธารชินวัตรค่ะเข้ารัฐสภาในการประชุมครั้งที่2วันนี้ก็คาดว่าเป็นไปได้ที่จะมาเป็นแม่เหล็กดึงองค์ประชุมสสทั้งพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลให้เข้าประชุมอย่างพร้อมเพรียงนั่นก็เพื่อแก้เกมล่มสภาค่ะโดยนายกรัฐมนตรีก็เลี่ยงที่จะตอบคำถามนะคะว่ามาคุมเสียงรัฐบาลหรือไม่แต่ว่าให้สัมภาษณ์นานในรอบสัปดาห์ค่ะนับแต่ศาลสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่โดยชี้แจงกรณีที่นายอนุทินชาญวีรกูลนะคะออกมาเปิดเผยเรื่องของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงค่ะที่ขอให้ไทยนั้นยกเลิกทำคาสิโนค่ะ
ท่านสีจิ้นผิงเนี่ยเราทราบอยู่แล้วนะคะว่าทุกๆประเทศเนี่ยเป็นประเทศของตัวเอง ถ้าจะมีก็จะมีคำแนะนำมีคอมเมนต์ต่างๆนะคะ เราเองก็รับฟังนะคะว่าท่านก็พูดเรื่องของคาสิโนนะคะเราก็อธิบายท่านฟังว่าอ๋อจริงๆเราเป็น entertainment complex เราไม่เน้นเรื่องของคาสิโนคาสิโนจะมีแค่ประมาณ 10% อย่างที่เราอธิบายให้คนไทยฟังนั่นแหละค่ะ เราก็เห็นว่าทั้งสิงคโปร์เนี่ยก็ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะทางมาเก๊าเองของประเทศจีนเนี่ยก็ทำแล้วประสบความสำเร็จนะคะก็แน่นอนว่า ทุกประเทศใกล้ๆกันเนี่ยถ้าเรามี entertainment complex เหมือนกันก็ต้องเป็นคู่แข่งกันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จริงๆก็ เวลาเอามาเล่าอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็ใส่สีตีไข่กันไปนะคะจริงๆเป็นคำแนะนำแล้วเราก็ถามของจีนด้วยซ้ำว่า ท่านสีจิ้นผิงเองมีคำแนะนำอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องเกี่ยวกับนักท่องเที่ยวของจีน
ส่วนผู้นำฝ่ายค้านก็ต้องการฟังเหตุและผลของรัฐบาลในการถอนร่างกฎหมาย Entertainment Complex ค่ะซึ่งเห็นว่าหากถอนร่างเพื่อทบทวนให้มีความรอบคอบฝ่ายค้านก็พร้อมสนับสนุนแต่ว่าหากเป็นไปการถอนเพื่อแท็กติกทางการเมืองเพื่อรวบรวมเสียงของรัฐบาลให้พร้อมฝ่ายค้านก็คิดว่าจะทบทวนการเดินหน้าค่ะ
สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าเราอยากจะเดินหน้าในเรื่องของการนิรโทษกรรมนะคืนความเป็นธรรมให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากคดีทางการเมืองหรือการชุมนุมต่างๆเนี่ยก็ควรที่จะสร้างโอกาสสร้างบรรยากาศที่ดีนะในการรับหลักการวาระที่1ทุกๆร่างเข้าไปก่อนแล้วก็ไปหารือข้อแตกต่างกันในวาระที่2
หลังจากที่ประชุมสภามีมติถอนร่างกฎหมายกาสิโนแล้วนะคะจากนั้นก็จะเข้าสู่วาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติเกี่ยวกับการนิรโทษกรรมคดีทางการเมืองค่ะซึ่งมีอยู่ด้วยกัน4ร่างเป็นร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติร่างของพรรคประชาชนพรรคครูไทยเพื่อประชาชนและร่างของประชาชนที่ร่วมเข้าชื่อกันเสนอค่ะ ส่วนบรรยากาศความเคลื่อนไหวในวันนี้นะคะในรัฐสภานอกจากการประชุมสภาแล้วบริเวณด้านนอกก็มีการชุมนุมของกลุ่มนะคะประชาชนที่มาเรียกร้องให้ทางสภาผู้แทนราษฎรนั้นสนับสนุนร่างกฎหมายนิรโทษกรรมของ กลุ่มประชาชนค่ะ
ขอบคุณคุณยานีมากๆนะครับรายงานสดเข้ามาจากอาคารรัฐสภานะครับก็จะเห็นว่าการจับตาทั้งในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรรวมไปถึงภาคประชาชนที่จับตากับร่างกฎหมายพรบนิรโทษกรรมในครั้งนี้นะครับว่าจะมีการนำเข้าไปสู่การพิจารณาทั้ง4ฉบับหรือไม่หรือจะเป็นตามที่มีการคาดการเอาไว้ว่าจะรับร่างนั้น2ฉบับเท่านั้นก็ต้องติดตามบรรยากาศในวันนี้กันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็ต้องบอกว่าเรื่องของการทำนิรโทษกรรมนะครับไม่ได้เกิดขึ้นในทางการเมืองครั้งแรกครับเพราะถ้าเรามาติดตามกันตั้งแต่ปี 2475 นะครับก็จะพบว่ามีการทำนิรโทษกรรมไปแล้วทั้งหมดอย่างน้อย 23 ครั้งด้วยกันนะครับซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นการนิรโทษกรรมให้กับคณะรัฐประหารหลังจากมีการยึดอำนาจนะครับจะมีเพียง 3 ครั้งเท่านั้นที่มีการนิรโทษกรรมให้กับภาคประชาชนนะครับครั้งแรกก็คือจากเหตุการณ์ 14 ตุลา 2516 6 ตุลาคม 2519 นะครับ แล้วก็เหตุการณ์พฤษภาในส่วนของปี 2535 ครับ แต่ความพยายามที่จะนิรโทษกรรมอีกครั้งผ่าน 4 ร่างกฎหมายนั้นจะพิจารณากันในสภาวันนี้ก็คาดว่าจะมีอย่างน้อยๆนะฮะ2ร่างด้วยกันที่ส่อแววว่าจะไม่เข้าสู่การพิจารณาครับ คุณผู้ชมครับ ความเห็นนี้ก็เพราะว่าวิปรัฐบาลบอกว่าจะรับหลักการเพียง2ร่างเท่านั้นก็คือร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติและร่างฉบับพรรคครูไทยเพื่อประชาชนครับแต่ว่าจะไม่รับฉบับประชาชนกับฉบับพรรคก้าวไกลเพราะว่ามีเรื่องของมาตรา 112 รวมอยู่ด้วย ขณะที่คุณยิ่งชีพอัชฌานนท์ผอ.โครงการอินเทอร์เน็ตเพื่อกฎหมายประชาชนหรือว่า iLaw นะครับก็เป็นตัวแทนร่างนิรโทษกรรมฉบับประชาชนที่จะเข้าชี้แจงต่อที่ประชุมสภาวันนี้ก็ออกมาตั้งข้อสังเกตนะครับว่าบัญชีแนบท้ายร่างฉบับพรรครวมไทยสร้างชาติมีการกำหนดเรื่องนิรโทษกรรมให้กับความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งสสกฎหมายการได้มาซึ่งสวและกฎหมายกกต.จะส่งผลต่อคดีทุจริตเลือกตั้งและคดีหัวสวหรือไม่นะครับ นอกจากนั้นนะครับเว็บไซต์ของ iLaw ก็ยังได้ทำกราฟิกชิ้นนี้นะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่แสดงให้เห็นด้วยนะครับว่าหากร่างของพรรครวมไทยสร้างชาติและร่างฉบับพรรคครูไทยเพื่อประชาชนผ่านเพียง2ฉบับจะส่งผลให้ผู้ต้องหาคดีทางการเมืองต่อเนื่องมาจากเหตุชุมนุมทางการเมืองขนาดใหญ่ในปี 2563 ถูกละเลยแล้วก็ถูกทอดทิ้งอยู่นอกกรอบเวลานิรโทษกรรมเพราะคดีการเมืองหลังปี 2565 จะไม่ได้รับการนิรโทษกรรมนั่นเองนะครับ ซึ่งถ้ามาดูจากข้อมูลศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนระบุว่าระหว่างวันที่ 1 มกราคม 2566 จนถึงวันที่ 1 เมษายน 2568 ครับมีคดีความทางการเมืองอย่างน้อย 24 คดีหรือจำเลย 92 คนที่ถูกกล่าวหาในความผิดที่จะได้รับการนิรโทษกรรมตามบัญชีท้ายแต่ช่วงเวลาที่เกิดเหตุนั้นอยู่หลังปี 2565 คราวนี้นะครับคุณผู้ชมชวนมาดูกันต่อว่าเนื้อหาทั้ง 4 ร่างที่จะเข้าไปสู่การพิจารณาที่ประชุมสภาวันนี้จะมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ไล่เรียงกันแบบนี้นะครับคุณผู้ชมฉบับแรกร่างพรบนิรโทษกรรมประชาชนพศ เสนอโดยเครือข่ายนิรโทษกรรมประชาชนให้นิรโทษคนที่ถูกดำเนินคดีทางการเมืองตั้งแต่รัฐประหาร 19 กันยายน 2549 ไปจนถึงวันที่กฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้นะครับเพราะว่ามองว่าจุดนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งทางการเมืองที่ส่งผลต่อเนื่องยาวนานมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองนะครับ ซึ่งแม้จะกำหนดให้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพิจารณาการนิรโทษเหมือนกับอีก3ร่างที่เหลือแต่ก็เป็นฉบับเดียวที่กำหนดให้มีตัวแทนประชาชนที่ถูกดำเนินคดีในปี 2549 2553 และ 2563 ร่วมเป็นกรรมการด้วยนะครับ รวมไปถึงมีการระบุถึงคดีที่นิรโทษกรรมได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องผ่านคณะกรรมการพิจารณาเพราะถือว่าเป็นคดีทางการเมืองหรือว่าเป็นกฎหมายที่มีปัญหาในตัวเองนะครับซึ่งก็ได้แก่คดีในมาตรา 112 คดีพรกฉุกเฉินคดีประกาศคำสั่งคสช.และคดีพรบประชามติร่างรัฐธรรมนูญ 2559 ครับ แต่ว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้กับความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 113 ความผิดฐานเป็นกบฏและความผิดที่เกิดจากการกระทำของเจ้าหน้าที่รัฐในเหตุการณ์ชุมนุมรวมไปถึงการสลายการชุมนุมที่กระทำเกินกว่าเหตุและเมื่อนิรโทษแล้วนะครับก็จะต้องลบประวัติอาชญากรรมออกไปด้วย ฉบับต่อไปนะครับคุณผู้ชมเป็นร่างพรบนิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งก็ได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศ ซึ่งก็เสนอร่างโดยพรรคก้าวไกลซึ่งก็ถือว่าเป็นชื่อพรรคในขณะนั้นนะครับ ฉบับนี้ครับให้นิรโทษกรรมกันตั้งแต่วันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2549 ซึ่งก็เป็นวันชุมนุมครั้งแรกของกลุ่มพันธมิตรเพื่อประชาธิปไตยจนถึงวันที่กฎหมายมีผลบังคับใช้ให้มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาการนิรโทษกรรมซึ่งคดีตามฐานความผิดประมวลกฎหมายอาญา 112 มีแนวโน้มนะครับว่าจะอยู่ในกรอบที่กรรมการจะต้องพิจารณาด้วยเช่นกัน แต่ว่าจะไม่นิรโทษกรรมให้กับความผิดตามมาตรา 113 หรือว่าการล้มล้างการปกครองเจ้าหน้าที่รัฐใช้ความรุนแรงโดยมิชอบในการสลายการชุมนุมและคดีกระทำความผิดต่อชีวิตและความผิดนะครับอย่างเช่นความผิดในฐานฆ่าผู้อื่นยกเว้นจะเป็นการกระทำโดยประมาทนั่นเอง ร่างนี้นะครับก็ยังไม่ได้ระบุคดีที่ได้รับนิรโทษทันทีโดยไม่ต้องผ่านคณะกรรมการพิจารณาร่างและการลบประวัติอาชญากรรมซึ่งก็จะต่างจากร่างของเครือข่ายประชาชนนั่นเองนะครับ ฉบับต่อไปนะครับร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขครับเสนอโดยพรรครวมไทยสร้างชาตินะครับรายละเอียดก็ให้นิรโทษคดีทางการเมืองปี 2548 ถึง 2565 ครับคุณผู้ชมซึ่งก็จะรวมไปถึงการชุมนุมกดดันให้คุณทักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจากกรณีการขายหุ้นชินคอป และคดีของกลุ่มพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยหรือกลุ่มคนเสื้อเหลืองนะครับแล้วก็กปปส.ในช่วงปี 2566 ถึง 2567 คดีที่เข้าข่ายนิรโทษกรรมให้คณะกรรมการพิจารณาแต่ว่าจะไม่รวมความผิดมาตรา 112 คดีทุจริตและคดีความผิดต่อชีวิตครับ ฉบับที่ 4 ครับก็คือร่างพรบสร้างเสริมสังคมสันติสุขโดยพรรคครูไทยเพื่อประชาชนโดยให้นิรโทษกรรมคดีทางการเมืองระหว่าง 19 กันยายน 2549 ถึง 30 พฤศจิกายน 2565 ให้มีคณะกรรมการพิจารณาคดีที่เข้าข่ายจะนิรโทษแต่ว่าจะไม่นิรโทษคดีมาตรา 112 ครับคดีทุจริตและคดีละเมิดสิทธิมนุษยชนร้ายแรง ส่วนเนื้อหาของแต่ละร่างนะครับจะสะท้อนอัตลักษณ์ของเครือข่ายและองค์กรที่เสนอร่างอย่างชัดเจนว่าจะให้ความสำคัญกับขบวนการเคลื่อนไหวทางการเมืองกลุ่มใดบ้างหรือยึดโยงกับอุดมการณ์ทางการเมืองแบบใดก็ต้องมาจับตากันนะครับคุณผู้ชมว่าการประชุมสภาวันนี้เนี่ยสสของแต่ละพรรคจะแสดงจุดยืนต่อเรื่องของการนิรโทษกรรมผ่านการลงมติในวาระแรกอย่างไรนะครับ